ขนมคอเป็ดหรือว่าขนมงาอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมคอเป็ดหรือว่าขนมงาอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะทำการคั่วงาค่ะ เราใช้งาขาวนะคะอยู่ที่ 320 กรัม คั่วให้งานะคะมีสีเหลืองค่ะ เราก็จะคั่วงาด้วยไฟอ่อนนะคะ จนเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการผสมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ 250 กรัม แล้วก็จะทำการผสมกับน้ำเปล่านะคะ 450 กรัมค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ คนให้แป้งนะคะละลายก่อน พอคนให้แป้งละลายดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าที่เหลือให้หมดค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ฟอกสีอยู่ที่ 380 กรัม หัวกะทิ 200 กรัม หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลให้งวดค่ะ แอดนะคะก็จะใช้เป็นแบะแซนะคะ อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ เราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวน้ำตาลค่ะ พอน้ำตาลของเรานะคะประมาณนี้แล้ว ข้นประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แบะแซลงไปค่ะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวแบะแซนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหนียวกว่านี้ค่ะ พอน้ำตาลที่เราเคี่ยวนะคะ เริ่มเหนียวแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวที่ผสมกับน้ำค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เทไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆด้วยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการกวนค่ะ เราก็จะกวนด้วยไฟกลางก่อนค่ะ พอเริ่มแป้งข้นเราก็ให้กวนด้วยไฟอ่อนนะคะ พอแป้งเริ่มข้นประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็กวนด้วยไฟอ่อนค่ะ กวนจนกว่านะคะ แป้งของเราจะมีความเหนียวค่ะ พอเรากวนแป้งจนไม่เหนียวติดกระทะเทฟลอนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ อยู่ที่ 70 กรัมนะคะ แล้วก็จะกวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่านะคะ แป้งของเราจะมีความเหนียวหนึบค่ะ เราก็จะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะกวนได้นานนิดนึงนะคะ แล้วอาจจะใช้ตัวช่วยด้วยค่ะ กวนด้วย2มือแบบนี้ได้เลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำมันนะคะ ซึมเข้ากับตัวแป้งของเรานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็เริ่มเหนียว แล้วก็ไม่ติดกระทะเทฟลอนแบบนี้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว เราก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวขนมของเราค่ะ มาเทใส่ถาดที่รองด้วยงาขาวคั่วนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเกลี่ยๆให้ทั่วถาดนิดนึงนะคะ เราก็จะโรยงาให้ทั่วข้างหน้าด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักตัวขนมของเราให้เย็นก่อน เดี๋ยวเราค่อยนำมาตัดนะคะ อันนี้ก็พักให้เย็นก่อนค่ะ พอขนมเย็นแล้วเราก็จะทำการตัดเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดสี่เหลี่ยมนะคะ ความสั้นความยาวก็คือตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆเล็กๆค่ะ หน้าตาขนมงาอ่อนของเราก็จะประมาณนี้นะคะ สูตรนี้นะคะก็จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวขนมแล้วก็จะมีความหวานแล้วก็มันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ หน้าตาขนมงาอ่อนของเราก็จะประมาณนี้คลุกกับงาอีกทีค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมงาอ่อนหรือว่าขนมคอเป็ดค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งนุ่มมากๆ แล้วก็มีความหอมหวานมันค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ